5 เรื่องที่ผู้ชายต้องการจากแฟนสาว ข้อ 1 ผู้หญิงที่เข้าใจเขาสิ่งแรกนะคะที่ผู้ชายเนี่ยต้องการจากผู้หญิงที่รักก็คือความเข้าใจ ตอนแรกๆนะคะ ผู้ชายก็จะเลือกผู้หญิงจากรูปลักษณ์รูปร่างหน้าตาใช่ไหมคะ แต่พอได้เรียนรู้นิสัยใจคอกันแล้วเนี่ยผู้ชายต้องการผู้หญิงที่เข้าใจเขามากๆ เขาต้องการผู้หญิงที่เขาสามารถแชร์ได้ทุกเรื่องราวนะคะ เป็นคนที่อยู่เคียงข้างเขาเสมอเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นนะคะ เข้าใจว่าเขาเนี่ยเป็นคนยังไง ถึงแม้ว่า เขาเนี่ยจะเคยผ่านอดีตมามากมาย ก็ขอให้แฟนสาวที่รักในปัจจุบันเนี่ยเป็นคนที่รักและเข้าใจเขานั่นเองค่ะ ข้อ 2 ผู้หญิงที่รักเขาอย่างลึกซึ้ง ผู้ชายนะคะต้องการผู้หญิงที่ซื่อสัตย์แล้วก็รักเขาอย่างจริงใจแล้วก็ลึกซึ้ง ผู้หญิงเองก็เช่นเดียวกันนะคะ ต้องการผู้ชายที่รักเธออย่างหมดหัวใจรักเธอแบบลึกๆมากๆเลยนะคะ ซึ่งความรักเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบอ่อนโยนมากๆเลย ดังนั้นแล้วนะคะ ผู้ชายเนี่ยจะมองลึกเข้าไปในจิตใจของแฟนสาวว่าเอ้ยเขาเป็นคนที่รักฉันจริงๆหรือเปล่า ไม่ใช่แบบรักที่แบบ ความหล่อของฉันหรือว่ารักที่เงินทองของฉันดังนั้นแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าผู้ชายเนี่ยเขาต้องการผู้หญิงที่สวยก็จริงแต่สวยแล้วเนี่ยไม่รักเขาแบบว่าแกล้งรักแกล้งหลอกรักเขาอย่างเงี้ยผู้ชายก็สามารถทิ้งได้เช่นเดียวกันดังนั้นแล้วนะคะ ผู้ชายจะต้องการสิ่งนี้มากๆก็คือความรักที่ลึกซึ้งแล้วก็ความรักที่แท้จริงจากแฟนสาวนั่นเองค่ะ ข้อ 3 ผู้หญิงที่เชื่อใจเขานะคะ ต่อให้คุณจะสวย คุณจะเป็นคนที่ มีการศึกษาสูง คุณจะเป็นคนที่ รูปลักษณ์ภายนอกดีแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าคุณเนี่ย ขาดความไว้ใจเชื่อใจเขาผู้ชาย เขาก็สามารถทิ้งคุณได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นแล้วนะคะ สิ่งที่ผู้ชายต้องการจากแฟนสาวก็คือความไว้ใจ ความเชื่อใจ เพราะว่าผู้ชายนะคะต้องเจอคนมากมายพบปะเพื่อนฝูง พบปะเพื่อนร่วมงาน พบปะคนอื่นมากมาย ดังนั้นแล้ว ถ้าเจอแฟนสาวที่ง้องแง้งแบบ หึงหวงอยู่ตลอดเวลาไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจเขาจะทำให้เขานะคะ รู้สึกว่าเอ้ยทำไมเนี่ยฉันเนี่ยก็รักเธอนะ แต่ทำไมเนี่ยเธอไม่เชื่อใจฉันเลย และทำให้เขาเนี่ยเดินจากคุณไปในที่สุดดังนั้นแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผู้ชายต้องการก็คือความไว้ใจแล้วก็ความเชื่อใจนั่นเองค่ะ ข้อ 4 ผู้หญิงที่ไม่เคยสงสัยในความสามารถของเขา ผู้ชายนะคะเป็นเพศที่มีอีโก้สูงมาก เป็นเพศที่มีความเป็นผู้นำดังนั้นผู้ชายต้องการให้ผู้หญิงอยู่เคียงข้างเขา ทุกๆสถานการณ์แล้วก็ทุกๆสิ่งนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงที่ไม่มีความสงสัยในตัวเขาเลย เชื่อมั่นว่าแฟนหนุ่มเนี่ยทำได้ เชื่อมั่นว่าแฟนหนุ่มเนี่ยจะพาครอบครัวเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เชื่อมั่นว่าแฟนหนุ่มเนี่ยจะทำให้ครอบครัวเนี่ยมีความสุขแน่นอน เชื่อว่าแฟนหนุ่มเนี่ยทำสิ่งนี้แล้วประสบความสำเร็จไม่เคยลังเล ไม่เคยสงสัยในแฟนหนุ่มเลย และนี่คือสิ่งที่ผู้ชายต้องการมากๆนะคะ เห็นแฟนสาวเนี่ยแบบว่าคอยเป็นแรงเชียร์ คอยเป็นแรงผลักดันให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ ข้อ 5 ผู้หญิงที่ยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของเขา ผู้ชายนะคะ ต้องการผู้หญิงที่ยอมรับในข้อเสียของเขา และไม่พยายามเปลี่ยนแปลงเขาเนี่ยให้เป็นคนอื่นนะคะ สาวๆหลายๆคนนะคะ เสแสร้งแกล้งยอมรับข้อเสียของแฟน และพอเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์แต่งงานแล้วก็พยายามเปลี่ยนแปลงเขาเนี่ยให้เป็นคนอื่น ซึ่งผู้ชายเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่เป็นตัวเอง แล้วก็อึดอัดใจมากๆเลย และสิ่งที่ผู้ชายต้องการมากๆก็คือความเป็นตัวของตัวเองนะคะ ดังนั้นแล้วเขาจะเลือกผู้หญิงที่รักในแบบที่เขาเป็น ไม่ว่าจะยอมรับข้อดีข้อเสียของเขานั่นเองค่ะ ความรักนะคะมีพลังในการเปลี่ยนแปลงเมื่อผู้ชายนะคะเขาพบผู้หญิงที่ใช่แล้วเขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพื่อเก็บรักษาผู้หญิงคนนั้นไว้นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากอะไรก็ตามนะคะ ผู้ชายนะคะเขาไม่ต้องการผู้หญิงที่ perfect นะคะ แต่เขาแค่ต้องการผู้หญิงที่ perfect สำหรับเขา และนี่ก็คือ 5 ข้อนะคะ ที่ครูนุชกล่าวมาเนี่ยก็คือสิ่งที่ผู้ชายต้องการจากแฟนสาวนั่นเองค่ะ ด้วยรักจากครูนุชค่ะ